ก่อนที่จะประกอบพิธีวางพวงมาลัยดอกมะลิสักการบูชา พระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ก็ให้ลูกๆทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลายนะจ๊ะ ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ต้องให้รู้สึกสบายสบาย อย่ามองข้ามเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้นะจ๊ะ ในการปรับท่านั่ง ในการผ่อนคลาย ในการปิดเปลือกตา หลับตาเบาๆสำคัญนะลูกนะสำคัญมากๆทีเดียว แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง คลายความผูกพันจากทุกๆสิ่ง ต้องปล่อยวางจริงๆนะลูกนะ เหมือนเราอยู่คนเดียวในโลก ไม่เคยทำ ภารกิจอะไรมาก่อนอย่างนั้นนะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ใสๆให้บริสุทธิ์ แล้วก็รวมกลับเข้าไปสู่ภายใน ค่อยๆ หยุดใจไปเบาๆ แตะใจไปเบาๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ต้องเบาๆนะลูกนะ ต้องเบาๆ ต้องสบายๆ ต้องผ่อนคลาย ให้ใจใสๆ ให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยงบริสุทธิ์ ใสๆ หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆ สบายๆ ให้น้อมภาพพระเดชคุณหลวงปู่เนี่ย พระเดชคุณหลวงปู่ทองคำพระผู้ปราบมาร นึกน้อมเบาๆ ง่ายๆ อาราธนาให้ท่านสิงสถิตอยู่ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ในกลางท้องของเราเนี่ย ต้องนึกเบาๆนะจ๊ะ อย่าไปตั้งใจเกินไป นึกเหมือนไม่ได้นึกอย่างนั้นอาราธนาท่าน ให้ซ้อนอยู่ในกลางกายของเรา อย่างเบาๆ อย่างสบายๆ ด้วยใจใสๆ ใจเย็นๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงคำภาวนาสัมมาอรหังเนี่ย ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา กลางกายรูปหลวงปู่ทองคำนี้นะจ๊ะ ที่อยู่ในกลางท้องของเรา ให้ดังออกมาจากตรงนั้นนะจ๊ะ เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน เหมือนเสียงของ สำนึกลึกๆ ประคองใจไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง หมดความจำเป็นที่ใช้บริกรรมภาวนา แล้วเสียงคำภาวนาก็จะเลือนหายไปเองเนี่ย เหลือแต่ใจที่นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มองเห็นคือภาพพระเดชคุณหลวงปู่ ชัดแจ่มขึ้นมาทีเดียว แต่อย่าไปเค้นภาพ อย่าไปเน้นนะจ๊ะ อย่าเน้นอย่าเค้นภาพ ต้องเบาๆ เหมือนค่อยๆชำเลือง มองลงไปอย่าง ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นนะจ๊ะเหมือนชำเลืองชำเลืองดู ใหม่ๆต้องทำอย่างนี้สำหรับผู้ที่ ใจยังไม่ละเอียด ก็ต้องทำอย่างนี้ไปก่อน แล้วใจจะค่อยๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆไปเอง ถ้าเผลอไปเค้นภาพไปเน้นภาพก็ต้อง พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ โดยค่อยๆเผยอเปลือกตาขึ้นมานิดหนึ่งเหมือนปลือตานะ แล้วความรู้สึกที่เรากดใจลงไปก็ดี ไปเน้นไปเค้นเพราะ ตั้งใจมาก อยากจะเห็นชัดๆเร็วๆนะ มันจะได้หายไป พอหายไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ปรับให้สบายสบาย ต้องพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ถ้าเราทำไม่ถูกวิธีนะจ๊ะ ให้ใจนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ สบายๆ ให้ใจหยุดในหยุด หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง นิ่งในนิ่ง นุ่มๆ เบาๆ ต้องเบาๆ ต้องสบายสบาย เดี๋ยวเราทำตรงนี้ให้เป็นก่อนนะจ๊ะ ต้องเบาๆ ต้องสบาย ต้องไม่เพ่ง ไม่จ้อง ไม่กดใจ นึกเป็นภาพได้แค่ไหนก็เอา แค่นั้นไปก่อนนะจ๊ะ ต้องใจเย็นเย็น เดี๋ยวจะไปถึงจุดที่ ใจมันละเอียดเองเนี่ย พอใจละเอียดมันจะหลุด จากกายหยาบ เหมือนตัวเราหายไปนะ ค่อยๆกลืนไปกับบรรยากาศ ใจจะโล่งๆว่างๆเกลี้ยงเกลี้ยง เบาๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวภาพของพระเดชคุณหลวงปู่ก็จะค่อยๆชัดขึ้น ชัดขึ้นเองอย่างอัศจรรย์ทีเดียว แปลว่าใจเรานิ่งเพิ่มขึ้นแล้ว ยิ่งนิ่งยิ่งชัดเองนะ ชัดแจ่มขึ้นมาเอง แล้วก็สบาย มีความเบาสบาย ถ้าเผลอ หลุดออกไป จากภาพการนึกถึงพระเดชหลวงปู่ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆไม่ต้องเสียดาย เริ่มต้นใหม่ นะค่อยๆฝึกซ้ำซ้ำซ้ำ ช้าช้า ชัดชัด ชัดขึ้นมาเองเนี่ย ต้องค่อยๆบรรจงวางใจอย่างเบาๆต้องเบาๆนะจ๊ะ ถ้าภาพพระเดชคุณหลวงปู่เปลี่ยนไปเป็นดวงใสก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ดูไปเฉยๆไม่ต้องเปลี่ยนกลับมาใหม่ ถ้าเปลี่ยนไปเป็นดวงเราก็ดูดวง ดวงใสๆไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ ถ้าเปลี่ยนไปเป็นองค์พระเราก็ดูองค์พระไป คือดูสิ่งล่าสุด ที่ผุดผ่านเข้ามาในกลางกายของเรา ทำใจนิ่งๆนุ่มๆในทุกสิ่งที่ผุดผ่านกลางกายของเรานะจ๊ะ เมื่อถึงจุดนั้นนะ ให้มองมันผ่านนะจ๊ะ ไม่ต้องคิดอะไร ทำเฉยๆ ให้ใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆผ่อนคลาย ใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ ใจจะได้หยุดได้เร็วขึ้น พอใจเราเริ่มละเอียดดีแล้วก็นึกน้อม เอาพวง มาลัยดอกมะลิที่วางบนพาน น้อมไว้กลางกายของเรานะจ๊ะ นึก นิดเดียว นึกภาพ พวงมาลัยดอกมะลิ ล้อมผ่านก็ อยู่ในกลางกายของเราเลย เราก็ทำใจนิ่งๆนุ่มๆ ให้นิ่งๆนะจ๊ะ เราก็นึกน้อม ถวายบูชาธรรม แด่พระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร นึกน้อมในใจของเรา เดี๋ยวพวงมาลัยทั้งหมดเลยเนี่ย จะน้อม ผ่านกลางกายเราเนี่ย ผ่านกลางกายของเรา แล้วก็ ผ่าน เข้าไปอยู่ในกลางองค์พระธรรมกาย ที่จะรวบพวกเรา ผ่านไปในกลางของพระเดชคุณหลวงปู่ ก็จะวืดเข้าไปเลย วืดเหมือนตกศูนย์ไปไงนะวืด โล่งกว้างไปรอบตัว ทุกทิศทุกทาง ผ่านกลาง กายรูปหล่อทองคำ กายเนื้อที่เราคุ้นเคยในภาพ ไปถึง กายธรรมของท่าน จะวืดไปเลย ไปอยู่ในกลางกายของท่าน กายธรรมของท่าน แล้วก็ผ่านเข้าไปอีก แล้วในกลางกายธรรมของท่าน จะมีองค์พระซ้อนเยอะๆ นับไม่ถ้วนเลย ซ้อนๆกันอยู่ ซ้อนถี่ยิบเลย อย่างเป็นระบบระเบียบ พวงมาลัยของเราก็จะไปถึง ทุกกายของท่าน ยิ่งเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่ง ดิ่งวืดไปไม่หยุดยั้ง ก็ยิ่งทับทวีไปเลย ไปถึงองค์พระในกลางกายท่านที่ นับองค์ไม่ถ้วน ทุกองค์เลยพลึบไปเลย แต่ละองค์ท่านก็ทับทวีกันไปเรื่อยๆ ยิ่งใจหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งวืดไป กว้างขวางขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกทิศทุกทางเลย เต็มไปหมดเลย พวงมาลัยของเราจะ ใส จะสว่าง จะสวยงาม แล้วก็จะเป็นระเบียบ แม้แต่กลีบดอก ก็จะเป็นระเบียบแตกต่างจากของหยาบเนี่ย เป็นระเบียบเท่าๆกันสวย ซ้อนเข้าไปข้างใน ผ่านเข้าไปเรื่อยๆ เราก็นิ่งในนิ่งเข้าไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆแล้วก็นิ่งในนิ่งเข้าไปอีกอย่างสบายๆ บุญก็เกิดขึ้นมากมายทีเดียว เป็นดวงบุญใสๆ ติดทุกกายเราเลย ติดมาตั้งแต่ละเอียดมาถึงกายหยาบ กายที่ ละเอียดที่สุดของเรา สุดตรงปลายแล้วก็เนื่อง มาถึงกายมนุษย์หยาบ อย่างเช่นสมมติว่าไปถึง กายธรรมอรหัตที่ละเอียดละเอียดที่เยอะ ดวงบุญซ้อนตั้งแต่กายธรรม รหัสกายพระอนาคามีถอยหลังมาเรื่อยๆกายปฏิกิทาคามีพระโสดาโคตภู กายโลภม กายพรหมทิพย์กายมนุษย์ละเอียดถึงกายหยาบ ซ้อนๆ พอถึงกายหยาบก็ ซ้อนกลับเข้าไปอีก ไปสู่ที่ละเอียดอีกให้หนาแน่น กลับไปกลับมานี่ หลายๆรอบทีเดียวเนี่ย ซ้อนนิ่ง แล้วก็ให้นิ่งๆนะจ๊ะนิ่งนุ่มเบาสบาย พอใจเราใสๆใจเราละเอียดดีแล้วเนี่ย ต่อจากนี้ไปเราจะได้มาพร้อมใจการอธิษฐานจิตในกลางดวงบุญ บุญที่ได้จากการสักการะบูชา พระเดชคุณหลวงปู่ด้วยพวงมาลัยนี้เนี่ย ให้รู้ทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตาพนมมือขึ้นมาพร้อมกัน ใจก็ยังหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ภายในนะจ๊ะ นิ่งๆนะ